โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กมือสองครับ ตัวนี้นะผมซื้อมาในราคา สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ จาก Shopee นะครับ เป็นโมเดลตัวไหนนะ เดี๋ยวผมมาดูจะแนะนำให้ดูอีกทีหลังนะครับ ตัวนี้ครับก็มีพอร์ตตามนี้ครับ มี Type C อยู่ สอง ชุดฝั่งนี้นะครับ ไอ้ชุดหนึ่ง ยู เอส บี สาม เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ วี จี เอ นะครับ ก็พอร์ตตามนี้นะครับ นี่ ดูฝั่งนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมเดล เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen นะครับ ห้า Pro สี่หกห้าศูนย์ ยู นะครับ แรม แปด กิก นะครับ เอ็ม ทู สองห้าหก นะครับ เป็นโมเดลนี้นะครับ พี สองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ซีรีส์นะครับนี้นะครับ ตัวนี้จะถอดฝาหลังต้องใช้การไขน็อตเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับว่าสวยไหมนะครับ ผมได้มามีทั้งอะแดปเตอร์ มีทั้งกระเป๋าครับ ก็สภาพมือสองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเอากระเป๋าซักหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการเช็ด ทำการเปิดดูนะครับว่า โอเค ขอใช้นิดนึงครับ เป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้วครับ ผมเปิด เปิดครับโอเค ติดแล้วนะครับเป็น Windows สิบ นะครับ หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว คีย์บอร์ดแบบนี้นะ นะครับ โอเค ดู ซี พี ยู นะครับ เป็นอ่า นี่ครับ Ryzen ห้า นะครับ สี่หกห้าศูนย์ ยู นะครับ หก คอ สิบสอง เทรดนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ logic ให้ดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แรม แปด กิก นะครับ เอส เอส ดี สองห้าหก นะครับ การ์ดจอ เอ ที เอ็ม กราฟิก เอ ที เอ็ม Radeon นะครับ บูตมาถือว่าเร็วนะครับ เร็วมากๆนะครับ ตัวนี้ลง Windows ให้ใหม่นะ เป็นมือสองนะครับตัวนี้ Support Windows สิบเอ็ด นะครับ ตัวจริงๆคือเป็น Linux นะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้ง Windows สิบเอ็ด เอ่อ Windows สิบ มาให้นะครับ คุณดูความสามารถในการทำงานนะ มันเร็วนะครับ แต่ว่าเร็วมากๆนะครับ ในตัว ซี พี ยู Top สิบ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการต่อ Wi-Fi นะครับ และทำการ benchmark ทุกท่านดูนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น Support Wi-Fi หก นะครับ ทัชแพดจะใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อันใดนะครับ ก็มีตัวกล้องนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ลอง speed test ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเราเตอร์ Wi-Fi หก นะครับ ก็ speed test ก็อยู่ได้เกือบจะหนึ่งเมกเอ่อหนึ่งกิกนะครับ โอเค ถือว่าเร็วมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ผ่านไป เดี๋ยวมาทำการลองทดสอบ เอ่อ เอ่อ ใช้ benchmark ดูนะครับ เทียบกับตัวอื่น โดยใช้ ซี พี ยู Z ครับ ผิดครับ ผมพิมพ์ผิดเป็น ซี พี ยู Z ไม่ใช่ เจ็ด นะ โอเคครับ ดาวน์โหลดตัวเป็น Portable นะ นะครับในการดาวน์โหลดนะครับ โอเค มาแล้วนะ การทดสอบครับ เราจะครู่นะครับผมกำลังทำการ เอ่อ generate ตัวค่าต่างๆของเครื่อง ซี พี ยู ไอของเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ เสร็จยังแม่ ไปซื้อไปซื้อของเลยไหม แป๊บนึงนะ มาขอกินในเด็กนี่ก่อนอ่าค่ามาแล้วครับอยู่นี่นะครับ สเปคนะครับหกข้อสิบสองเทรดนะครับ นี่ เรามาดูคลาสครับ เมนบอร์ดนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ก็มี Memory นะครับ Memory ไม่เห็นนะครับ เราต้องอัปเดตหน่อยนะเพราะว่า ไม่น่าจะ เวอร์ชันน่าจะเก่านะครับไม่สามารถที่จะอ่านค่า Memory ได้นะ เดี๋ยวเราอัปเดตอีกรอบนึงนะครับ เห็นตังอยู่หน้าบ้านหรือยัง
อืม
ตังปู่
อยู่ไหน
เอาอยู่ตรงไอ้ไงลำโพง
ไม่เห็นไม่ได้ดูอ่ะ พอเห็นเราไป
ยัง อัปเดตนะ อืม เอาเวอร์ชันล่าสุดนะครับเวอร์ชันนี้
เออลืม ลืมพอเห็นเราเนี่ย ไปไหนฮะ ไม่ไปเลยนะ
อืม
มีลืมเตือนกันเด้อ
อืม
ลืมนะ ไปเลยไม่ใช่นะคะ
โอเคโอเค โอเคนะครับคือแรมนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ดูว่า สามารถบอกสเปคได้หรือเปล่านะ ก็นี่คือสเปคนะครับ เป็น เอส เค Hynix นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ